ชินจัง avatarworld ตอนแม่ขี้บ่น vs พ่อใจดี โอ้ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยอุ้ยดูเหมือนว่าน่าจะประมาณตีห้าแล้วนะเนี่ยโอ้เดี๋ยวเล่นเกมต่อดีกว่าไม่นอนเลยโอ้ดีใจจังโอ้ไปเลยเพื่อนยิงป้อมไปเลยโอ้ อาร์ โอ วี นี่ก็สนุกดีนะเนี่ยวู้วู้วู้ นี่ชิโนสุเกะเมื่อไหร่จะนอนสักทีนะนี่นี่มันตีห้าแล้วนะเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนไม่ทันหรอกเอ๊เสียงอะไรอีกแล้วนี่เสียงนกเสียงกาอีกแล้วมั้งวู้วู้วู้ยิงไปเลยนี่ชิโนสุเกะฟังแม่มั่งสิอย่ารีบๆนอนแล้วนะนี่เดี๋ยวแม่ยึดเลยนะลูกนี่เลยเดี๋ยวแม่เอาไปเก็บแล้วนะลูกไม่ต้องใช้เลยนะเออแม่ครับผมแค่เล่นแค่นิดเดียวเองอะแค่ตีห้าเองอะโอ้ยเด็กคนนี้เนี่ยนะชอบเถียงแม่ซะแล้วเกินนะเดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปนอนต่อดีกว่า นี่ชิโนสุเกะจ้าตอนนี้ตอนเช้าแล้วนะเราไปเที่ยวทะเลกันไหมจ้าฮะอะไรนะเฮ้ยทะเลว้าวผมอยากไปเที่ยวทะเลมาแล้วค่ะพ่อค่ะพาผมไปตอนนี้เลยผมอยากไปแล้วโอเคได้เลยจ้ะลูกไปเราไปดีกว่านะโอเคค่ะ ว้าวสุดยอดวุ้มวุ้มวุ้ม น้ำทะเลอร่อยมากเลยนะเนี่ยเคลมปีเลยโอ้ยชิโนสุเกะอยากกินน้ำทะเลดีเดี๋ยวมันมีสิ่งสกปรกอยู่ข้างในนะแล้วก็ มาเกยตื้นเนี่ยนะเอาไม่ใช่สิโอ้ย โอ้ยชิโนสุเกะได้ยินที่แม่พูดมานี่รีบๆมาแล้วเข้านะเดี๋ยวคลื่นพัดไปไหนนี่แม่ไม่รู้ด้วยนะเข้าใจไหม เล่นต่อดีกว่าเอ๊ะดูเหมือนว่าน่าจะเป็นเสียงปีศาจยายเก๋ก้นใหญ่นะเฮ้ยไม่สนแหละเดี๋ยวไปกินไอติมก่อนดีกว่านะชิโนสุเกะมาหาแม่เดี๋ยวนี้นะอะไรครับคือว่านะลูกเนี่ยเกยตื้นมากเลยนะโอ้ไม่ใช่สิโอ้ยแม่ก็พูดอีกแล้วนะเนี่ยแม่อะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยจะว่าไปนะทำไมลูกเนี่ยถึงไปไกลจากชายหาดขนาดนี้นะเนี่ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวลมก็จะมานะแล้วแล้วทะเลก็จะ พัดเธอไปแล้วนะโหถ้าไม่ตื่นเนี่ยนะลูกไปเป็นฉลามแน่ อะไรเนี่ยแม่พูดอะไรก็ไม่รู้ไม่สนดีกว่าเดี๋ยวไปกินไอติมดีกว่าฮะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะเยมิสเอะขี้เหนียวเดี๋ยวกินไอติมนี้ดีกว่าอร่อยจัง นี่ลูกจ้าคือว่านะพ่อเจอเกาะใหม่แล้วนะเรา ไปกันไหมจ๊ะฮะอ๋อสุดยอดเลยครับผมอยากไปแล้วอ่ะไปเราไปที่เกาะนู้นกัน let's go ถึงเวลากลับบ้าน Hello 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 how are you Hello Hello ชินจัง how are you โอ้โอ้ I'm great I'm wonderful อาจูดอาตูดฮ่าเพลงนี้สนุกจังเลยวู้วู้วู้ชิโนสุเกะเสียงดังจังเลยแม่อุตส่าห์นอนกลางวันอยู่เลยนะเนี่ยมาร้องเพลง Hello Hello อะไรยะชินจังแล้วที่สำคัญนะลูกไม่ไปเดินเล่นมากเลยเหรอเนี่ยชีโร่รอแล้วนะโอ้ hello hello how are you hello นี่ชิโนซูเกะไปเล่นกับนานะหน่อยบ้างดิเออก็ได้ครับแม่โอ้ hello อีกทีวู้นี่มันจะเสร็จตอนไหนยะเดี๋ยวแม่ตีก้นเลยนะเพี้ยเลยเออแม่ครับอย่าทำผมเด้เออ นี่ลูกจ้าลูกอยากได้เสื้อผ้าตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวพ่อช็อปให้นะจ๊ะโอ้ขอบคุณนะครับพ่อพ่อใจดีกว่าแม่จังเลยนะเนี่ยงั้นผมเอาเสื้อตัวนี้ครับผมมันเท่ดีอย่างนี้เลยรองเท้าอันนี้ก็เอาด้วยครับ พ่อเออจะว่าไปผมเอาอันนี้ด้วยนะเดี๋ยวพ่อถือไปเลยแล้วก็ถุงเท้าด้วยครับเอาประมาณนี้เลยโอเคได้เลยจ้ะลูกเดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อไปจ่ายเงินก่อนนะจ๊ะโอเคได้เลยครับวู้พ่อดีพ่อใจดีสุดๆไปเลยวู้ผมรักพ่อ โอเคซื้อเสร็จแล้วนะเดี๋ยวลูกลองดูซิว่ามันน่าจะพอดีหรือเปล่าโอเคได้เลยครับเดี๋ยวผมเอาไปลองนะ พ่อครับผมเสร็จแล้วอ่ะวู้ดูดิชุดสวยปะล่ะวู้เท่ไหมอ่ะโอ้เท่มากเลยละจ๊ะลูกพ่อซื้อชุดที่ลูกชอบมาด้วยนะโอ้ถูกมากๆเลยล่ะไปเรากลับบ้านกันดีกว่านะจ๊ะโอ้ขอบคุณนะครับพ่อพ่อใจดีสุดๆเลยอ่ะวู้ ครอกฟรี ครอกฟรี เออฉันปวดขี้อ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะเนี่ยอะไรอ่ะว้าวห้องน้ำฉันชอบเออวู ว้าขี้แล้วอ่ะโอ้ยมีความสุขจังเลยโอ้ยฉี่แล้วอ่ะว้าวฉันก็มีแรงเดินเล่นแล้ววู้ ชิโนสุเกะชิโนสุเกะโอ้โหดูดิฉี่ใส่ที่นอนเต็มหมดเลยนะเนี่ยไปฝันอะไรมาอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยดีจังเลยจะได้เยี่ยวแล้วว้าวว้าวอ้าวแม่ครับเหรอเอาแม่ครับมีอะไรครับเออคือว่านะลูกดิฉี่ใส่ที่นอนเต็มไปหมดเลยนะรีบๆเอาผ้าไปตากด้วยแล้วแม่ไม่ตากให้แล้วอ่ะเออได้เลยครับผมแม่ก็ นี่ทุกคนดูดิแคทแนบของฉันน่ารักมากเลยอะโอ้พี่โพนี่ครับโอ้น่ารักมากๆเลยนะเนี่ยผมว่าเราเล่นกระโดดแทมโพลีนดีกว่านะโอเคได้เลยจ้าชินจังงั้นเรามากระโดดดีกว่านะโอเคอ่ะดึงดึงดึงโอ้สนุกจังเฮ้ยพวกนายด้วยเฮ้ยอย่ามาเบียดฉันสิแดเนียลโอ้ชืบชืบว้าวสนุกจังเย่เย่เย่วูอ่ะดึงดึงดึง นี่ทุกคนจ้ารวมถึงพี่โพนี่ด้วยนะเราจะไปกินไอติมกันนะจ้าอยากไปหรือเปล่าอ๋ออยากไปค่ะแต่หนูขอโดดก่อนอ่ะดึงดึงดึงขอบคุณมากเลยนะคะคุณพ่อชินจังนะดึงดึงดึง เออคือว่านะคะฉันขอแต่ผมให้ลูกหน่อยได้ไหมคะโอ้ได้เลยจ้าวุ่นวุ่นเดี๋ยวโกนขน นะอาชูบนี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวโกนให้เลยนะอาชูบชูบ กรอกฟรี อ้าวตัดผมเสร็จแล้วลูกจ้าหูทรงนี้ลูกจะน่าจะชอบมากเลยนะเดี๋ยวเราไปส่องกระจกดูสิ เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมผมของผมเป็นอย่างนี้เนี่ยเออตายแล้วอ่ะแม่ครับผมไม่ชอบอ่ะ ผมรู้สึกเสียใจผมผมของผมหายหมดเลย ผมเสียใจอะแม่ครับทำอะไรให้หน่อยดิ นี่ลูกอย่าอ่อนแอกันไปสิแค่ทรงผมแค่นี้นิดเดียวเองออกจะหล่อเท่ดูดีโอ้ ลูกเนี่ยก็ร้องไห้แล้ว นะเดี๋ยวจะต้องโดนโกนขนให้ขนล้านไปเลยโอเคไหมเออไม่เป็นไรครับเออเราทำยังไงดีเนี่ยผมฉันหายไปหมดเลย พ่อครับ แม่ทำไมทรงผมของผมกลายเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ ผมรู้สึกเสียใจแม่เนี่ยก็โกรธผมอีกอ่ะเอะจะว่าไป นะลูกกับแม่เป็นอย่างนี้ทุกทีแล้วแหละเดี๋ยวพ่อไปเตือนแม่นะเฮ้ยแม่นิสัยไม่ดีเหมือนกันนะเนี่ยนี่แม่ทำทรงผมอะไรกับลูกเนี่ยยะลูกดิลูกร้องไห้กันหมดแล้วนะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมาคุยกันตรงนี้สิหน่อยเนี่ยฉันพาลูกไปตัดผมเลยยะคุณไม่สนใจผมที่ฉันแต่งให้แบบเท่ๆเลยเหรอยะโอ้ยคุณเนี่ยนะก็ใช่อะสิผมลูกเนี่ยนะดูดิหายหมดเลยนะลูกไม่รู้จักความรู้สึกของลูกฉันมากเลยเหรอเนี่ยเอ้ยคุณนะเดี๋ยวต้องโดนมันลงโปงเป้งแน่นอนเลยนะยะเอ้ยอะไรนะเอ้ยจะต้องโดนมันลงโปงเป้งเลยเหรอเนี่ยใช่สิเอ้ยตายแล้วดิฉันตุ๊บหัวเอาเลยเลยนะเอาเลยทุบดีนี่เอาจานพวกนี้เนี่ยแหละฉันจะไปล้างอยู่พอดีเดี๋ยวเอามาตีหัวให้หัวแตกเลยนะ ตายแล้วพ่อต้องโดนด้วยแล้วเนี่ยเฮ้ยหน่อยได้บังอาจมาว่าทรงผมนะหน่อยได้เดี๋ยวฉันต้องตีแล้วล่ะอะเพียเพียเออมีซาเอะจ๋าไม่เห็นต้องทำอย่างนี้เลยนี่ยังมีซาเอะโอ้ยเรื่องแต่ฉันยาเฮ้ย